เหี้ย
มึงจำไม่ได้จริงหรอกูเขา
เดี๋ยวกูไปงอเขาหน่อยเก๋ปะ
เหอะไอ้เหี้ย
ถ้าจำไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่กูกูจำได้ว่าเขาใส่ชุดสีชมพูไว้เมื่อวานอ่ะเพราะกูอยู่กับเขา
ก็เปลี่ยนก็ได้แหม
หรอ
มึงจะหล่ออะไรคนเรามันก็เปลี่ยนเสื้อผ้าได้เพื่อน
พี่พี่เรียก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 ช่างยัง
เรียกแล้วเรียกแล้ว
แล้วแล้ว
โอเค
ผมโดนอุ้มครับช่วยด้วย
มึงสลบอยู่ไอ้สัตว์พูดไม่ได้
โอ้วันนี้ พี่กูหมดไอ้เหี้ยมึงมึงให้ใครช่วยไอ้เหี้ย
อาคุณจะช่วยผมไหม
แต่ก่อนแต่ไรไปแล้ววางใดกันเฮาก็ไปรวยกังมันก็แซงมวงใจ
เฮียนี่มันเด็กปั้นกูนี่หว่า
อาคุณจะช่วยผมไหม
เฮ้ย
อ่าจะช่วยผมไหมครับพี่
พอพบ นักศึกษาสาวกรุงมาเศร้าใดและจะอีลาคงจะไว้ใจไล่กาเฮเฮ
ถามตรงเหอะพวกทำไมมึงต้องมองพวกกูเป็นคนแย่วะ พวกกูแค่อุ้มมาให้กูชก
กองเคยกิงปากกอหรอเคยกิงพิกัตา
ขอบคุณมากคร บพี่คุณสุดหล่อ
ไอจะพูดจะไอก็เดา
จะอูจะอี้ก็ปีนะเจ้า
กูถามตรงไอ้
ทะลึ่ง
ไอ้แดงทำไมมึงมึงถึงคิดว่าพวกพี่
เฮ้ยพี่โจพี่โจพี่โจพี่ต้องหาเบอร์นี้ให้หน่อย
นะ
พี่เอาคุณมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เพิ่งเข้ามา มาเที่ยง
แปดสี่ศูนย์แปดสี่พี่
ขอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแต่ผมอยู่ใน
มีเบอร์ได้ไงวะ
เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ
เกมไงคือผมมองเห็นเขาแค่ชุดสีชมพูไงผมก็
ชื่อชาชา
ฮะ
ไม่ใช่ใช่
เชี่ย
ชาชา
เหรอวะ
ชาชา
ไม่ใช่
เออ
ชาลาให้ชาลาหรือเปล่า
กูตั้งไว้ว่าน้องชาชา
เขาเขา เขาคือใครอ่ะพี่รู้
กูไม่
ปิดกล้องอะไร
เออพี่พี่คุณผมเจอนี่ด้วยเจอแฟน
ใช่ไหม
เมมไว้กูก็ไม่รู้หรอก
พี่อ่ะ
เออ
ผมถามว่าคิดถึงคิดถึงคิดถึงกับคุณไหมเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าคิดถึงมากมากเลยเขาบอกเงี้ย
อืม
เสียงนี้เลยนะ
เชื่อแต่กูว่าเขางอนกูแล้วดูทรงไอ้สัตว์
คิดถึงพี่อาคูมากมากเล
โทษครับ
ยเสียง
ไอ้
โอเคครับ
นี้เลยอ่ะ
แค่จำกูจำได้ว่าเขาไอ้เชี่ยเฮ้ย
ครับ
ไอ้คุณกูถามตรงนะคือถ้าพรุ่งเมื่อวานอ่ะเขาใส่เสื้อตัวนั้น วันนี้เขาต้องใส่เหรอหรือไง
เอาเหรอเชื่อเฮ้ย นั่นเดี๋ยวกูจะไป
อะไรเกมเหรอพี่ว่าคุณเกมเหรอ
เออดิไอ้เชี่ยกูจำไม่ได้ว่าเป็นเขา
ร้อย ใครเหินวะน่ะ ทาชาเหรอ พี่ไม่พี่ได้คุยกับเขานานยัง
เมื่อวาน
จำไม่ได้
ไม่แล้วขนมปังมึงอ่ะพี่โชว์มึงเราทิ้งขนมปังเหรอ
ไอ้หิงไอ้เหี้ยกูมีคนเดียว
โอ้โหเรามีคนเดียวแล้วคนเมื่อวานอ่ะเสื้อหัวฟ้า
แหม
น้องกูกูแกล้งน้องไม่เป็นไร
ผมมีผม เอฟ สิบสองไว้เพียบอ่ะเดี๋ยวเราฟ้อง
ไม่ได้ส่งได้ส่งได้อยู่แล้ว
เอ้ย ไม่เหมือนกูเลยกูก็ที่สองเหมือนกันเหมือนกันเลยตอนที่มึงกอดผู้หญิงไงแดงเหมือนเด้เลย
<laughs> มีเหมือนกัน
อ้าวมีไหมกันเนาะ
มีเหมือนกัน
โอเคงั้นกินก็ไม่ลงช็อตมาเนี่ย
กูให้มึงส่งได้กูบริสุทธิ์แล้ว
มีเน็ตเล่น
แม่นี่ช่างนี่เขาไปไหนของเขาเนี่ย
ไอ้ยป้าป๋าเออรถรถศูนย์จุดใครอะ
หืม
จี ที บี อะ
อ๋อศูนย์จุดแบบศูนย์จุดโหดเลยโหดสุดอะโหดแบบโหดสุดอะ
คุณจูด
ใครนั่นแหละชื่อชื่อใคร
อืมมันต้องพาไปดิมันมันมันไม่อยู่อู่มันไม่เคยอยู่อู่เลยมันมันมันอยู่ที่รับมันเป็นช่างใต้ดินอะช่างเถื่อนอะ
เออ
ชื่อชื่ออะไรชื่อไม่มีชื่อเหรอ
มันมันชื่อว่ามิสเตอร์บีอะ
ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนจริงนะคุณดู
ไม่อันนี้คือชื่อหลอกนะ
ยังช็อกเลยไอ้สุด
อ๋อ
คือมันชื่อคือมันไม่บอกชื่อใครเลยอะคือถ้าชูนต้องแบบว่าติดต่อ
เอ้ย
ติดต่อแยกกันดิแต่แต่แต่จูนดีสุดแล้วบอกเลยเป็น
แองไหนอ่ะ
จี ที บี ที่ดีเอาง่ายๆเป็น จี ที บี ที่แซง จี ที บี ทุกคันในเมืองได้หมดอ่ะ
แล้วมีใครจูนส่วนนี้ปะ
ก็มีแค่มีมีแค่คันฟ้าคันเดียวว่าป๊าป๊า
คุณมึงไม่ต้องโลกไว้เพื่อน
ไม่เอาจูนให้
มึงใจเย็น
ป๊าป๊าไอ้นี่
พี่ผมหน่อยดิพี่หมีอะ
เออ
ใน
มึง
ไม่แต่
แก๊งผมอะ
ใจเย็นไว้
คิดช่างคิดสูตรแสนหนึ่งเลยมึงไหวเหรอ
ไม่เขาจะงอนกูปะวะ
เอาดีๆ
เอาจริงๆป๊าป๊าจะหลอกทำไมล่ะ
ชช่างโจปะเนี่ยแสนหนึ่งอีกแล้ว
นายโชค
ไม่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 ใช่
ไปเพื่อน
เขาจะงอนกูปะเนี่ย
ช่างโจ๊กเยอะพันเท่าอ่ะบอกให้มิสเตอร์บี
<laughs> กูจำไม่ได้
ชีวิตไอ้เหี้ยเพื่อนมึงใจเย็นไหมมึงอย่าโลกยิ่งมึงโลกอ่ะ เขาจะยิ่งเขาจะยิ่งเสียใจ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เย็ดแม่คนเหี้ยอะไรจำเสื้อจำหน้าสิจำทรงผมจำไอ้เหี้ยอะไรก็ได้
เออก็ตอนแรกเห็นที่กระดาษเขียวก็เฮ้ยจะทักแล้วเฮ้ยหน้าคนเหมือนเลย
โอ้ย ไอ้แม่กูถามตรงเหอะมึงถ้ามึงมีแฟนเนี่ยมึงจะจำเสื้อเขาอย่างเดียวเหรอ
ก็จริงก็จริงของมึง
ไง เออถ้ามึงมีเพื่อนอ่ะมึงจะจำเสื้อของเพื่อนอย่างเดียวเหรอวะ
เออว่ะ คุณมีเหตุผล
เหี้ยเพื่อนกันเขามองตากันรู้ใจมึงไม่เคยมึงไม่เคยได้ยินคำนี้หรอ
นี่แต่เขาเข้ามาเขาต้องบอกกูก่อนดิวะโอ้ย
เขาอยากแกล้งมึงหรือเปล่า
เนี่ย
ทำไมคนเรามันต้องบอกตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไง
ไอ้เหี้ยเหมือน
ขี้แดกข้าวอาบน้ำก็คือต้องบอก
เออว่ะ
มึงเป็นมึงเป็นไอ้นี่เขาเลยไงเป็นเป็นมึงเป็นแฟนแบบ
เชี่ย คิดแม่ขอบตาค้ำเหมือนกันเลยนะเนี่ย
แบบเป็นเออ คิดมึงมึงเนี่ยมึง มึงบางทีบางสิ่งเล็กน้อยผู้หญิงเขาคิดเยอะนะไม่บอกให้
อ๋อ
อาปุ
เออเฮีย
เขาเลยไม่คุยกับกูเลยอ่ะ
น่ะเป็นไงไอ้เฮียกูบอกแล้วเดี๋ยวกูพาไปง้อแค่นั้นแหละ
ยาวอะ
พี่คุณจ่ายให้หมดทุกคันเลยเหรอครับใจดี
ชีวิตมีหญิงแล้วก็ต้อง
ไอ้คุณจ่าย
ที่สุด
กังวลแบบนี้เหรอวะ
ค่าค่าซ่อมรถให้หน่อยสองคันอ่ะ
ไอ้ดีมากเลยครับ
เท่าไหร่ครับช่าง
ผมดูไว้อะบอก
จิตโต
ใช้กล่องไหมครับ
ไปคุณ
ไม่ใช้ครับไม่ใช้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 ครับไม่ใช้
ใช่ครับ ใช่ครับของของของชมพูครับ
ลบใช้ไม่ใช้ครับพี่
อืม
ใช่ครับ
ไม่ใช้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 
เออไม่ใช้ก็ได้ครับ
<laughs>
โอเคครับพี่
เรียกอะไรครับ
มันเปลืองเพื่อนมันเปลืองกล่องเราจะหมดแล้วเหลือสองกล่องเองมั้ง
เลข ผมเลขหกสี่เจ็ดครับพี่
หกสี่เจ็ด
พี่คุณ
หกสี่เจ็ดครับพี่
เท่าไหร่ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์เลยอะขอตังค์บ้างหน่อยได้ป่ะ
พันหนึ่งครับ
ไปของมันเลยมันไม่มีตังค์เหมือนกัน
ใช่เหรอพี่คุณไม่มีตังค์เหมือนกันเหรอ
มึงไปเอากับมึงไปเอากับเมียมึง
เออ
ขอบคุณครับพี่
กับเมียมึงติดกูแสนแสนหนึ่งอ่ะไปเอาเลย
ใช่เหรอ
โอเคกูให้มึงแสนหนึ่งหายกันนะ
ไม่มึงจะลองเทสรถไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แดง มึงจะ
เป็นไรวะขึ้นยาก
ตำรวจกูเห็นตำรวจขับปะวะไม่เห็นคนขับวะ
เธอ ลงกันดีเออให้วิ่งรอบรถเนี่ยมึนหัวเนี่ย ไอ้นี่
ขึ้นเสียงกับผม
ผมไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
อย่าให้ผมขึ้นเสียง
อาหึ
บอส
ถ้าผมขึ้นเสียงแล้วคุณจะเสียว
เฮ้ย
บอสเคยโดนตบโดนตีปะ
ไม่ค่ะมีแต่ตีเขา
โอ้โหแล้วเคยขย่มข่มขืนไหม
ก็ไม่แน่
โอ้โห
ไม่เหลืออันนี้ไม่เหลืออันนี้ไม่เหลือ
ไอ้คุณไปนอนเร็ว
กูเลือดเต็มแล้วเอาเชี่ยกู เลือดกูลดได้ไงวะ
กูบอกแล้วเหินเอาไม่ใช่มาหาเหิน ครับขอนอนหน่อยครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
นอนเตียงหน่อยครับ
พี่เมงพี่เมงอยู่ไหนพี่เมง
อย่างแรกที่มึงต้องทำนะเว้ยคุณ
โอเคนี่นี่พี่เข้า
เขาแบบน่ารักที่สุด
ในโรงพยาบาลเลย
เต้นคิมิโนโตะให้เขาดู
โอ้ วัก
มึงเขินหรือเปล่า
โอเคโอเคกำลังไปพี่ได้เลย
สัตว์ เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแต่มัน แต่บัตรประชาชนมันก็ของจริงเว้ย
เต็มแล้วครับพี่คุณหมอ อย่างนี้ด้วยครับอย่างนี้ด้วย ขอบคุณครับ
หมอครับเอาผมลงเลยครับ
กูรอกูแป๊บนะสัตว์ คิดว่ามึงจะง้อเขายังไง
นะ นึกไม่ออก
คิดว่ามึงจะง้อเขายังไง
เชี่ยถ้าสมมติว่ากูเป็นเขา และ
ถ้าสมมติแบบ มึงมึงเป็นเขาใช่ป่ะแล้วเขาจำมึงไม่ได้อย่างเงี้ยมึงรู้สึกไงวะ
ก็คงจะรู้สึกแย่มากๆส่งดาว
ๆถูกป่ะส่งดาว สุดส่งดาว แล้วก็พิมพ์ว่าเกาก่อโทษครับอย่างเงี้ย
ใช่หรอ
เออเหมาะอันนี้เหมาะเลยคือแบบกูว่ากูก็ได้อมยิ้มอ่ะหนึ่งยิ้มอ่ะ จริงครับเพื่อน
ส่งดาว
ส่งดาว
ดาวเหี้ยอะไรสัตว์
<laughs> หมายถึงส่งดวงดาว
มึงนี่มันเหี้ยจริง
แต่แต่แต่นั้นพี่ได้อ่านที่มันเป็นอย่างนี้เลยเพื่อน
โทรหาเขาก่อนดิ
ถ้าไม่ส่งดาว สำคัญที่สุด supporter มียัง มีหรือยัง
โอ้ยกูมีตั้งแต่วันแรกแล้ว กูอันนี้ไม่น่าใช่แล้วไอ้เฮียไม่น่าใช่การง้อแล้วดูทรง เหมือนเป็นเป็นการลมเหมือนมันเปย์อะ
เอาไอ้เหี้ยการลืมคนคนหนึ่งที่เป็นคนรู้ใจก็ถือว่าหนักอยู่นะไอ้เหี้ย เหี้ยลืมเขาอ่ะเจ็บกว่าลืมวันที่คบกันอีกเลย
นะ
คนไหนครับ
นี่คนน้ำตาล
เขาไม่ใช่ real time นี่หว่า ทำไมเขาไม่รับโทรศัพท์กูอะ
เขาโกรธมึงก็รับทำไมอ่ะ หมอครับหายแล้วครับ หายแล้วครับ
ฮัลโหล เฮ้ย
แต่
ฮัลโหล
ขึ้นเตียงเลยค่ะคุณตำรวจ
ไอ้เชี่ยรับโทรศัพท์กูด้วย
เราพูดไหม
ตำรวจอยู่ไหม
ไม่พูดก็เท่านั้นอ่ะ
ชี้ไม่พูดด้วย
มึงใจนี้มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย หมอครับขอลุกหน่อยครับ
รับโทรศัพท์กูด้วยเมื่อกี้
คนไหนคะคนนี้ใช่ไหม
คนนี้ครับคนนี้ครับ
ไอ้เชี่ยโชว์
เขารับมึงแล้วเขาพูดไหมโง่
เขาไม่รับไอ้เขารับแต่เขาไม่พูด
ไปรับเคสก่อนเอง
เห็นปะล่ะสุดท้ายแล้วมันมีค่าเท่ากันไม่พูดก็เหมือนไม่รับนั่นแหละเพื่อน
เชี่ย โหขนลุกเลยกู
รีบไปก่อนดอกแรกไอ้จัด
ปวดขี้เลยตรงแม่ปวดขี้จัดไปนึงปวดท้องมากเลยกูขอไปขี้กันนะว่ามือส่งที่แรงเขียวไอ้ดิ
เออขึ้นรถมา เมื่อกี้มึงยังไม่ขี้อีกเหรอ
กูท้องเสีย เฮ้ยไอ้เชี่ยสรุปจริงว่ะ
จริงคือใช่ไง
เฮ้ยตัวจริง
ตัวจริงที่ โลกอะไรเนี่ยพวกกูก็พูดอยู่ว่าตัวจริง
เหยียดแม่แหนมเนืองเล่นกูแล้ว เฮ้ยไม่นึงจอดนี่จอดนี่จอดนี่
เขาไม่อยู่เขาอยู่แรงเขียว
ไอ้มึงถามกันนี่นี่ลงลงมาถามนี่ลงมาถามนี่
จริงๆเขาให้กินพวกโจ๊กพวกอะไรด้วยซ้ำ
อ่าจินจินมาอ่ะครับ
ไปจูรถกันเลย
น่าจะยัง
จินจินไปแลนเขียวแล้ว
จินไปแลนเขียวแล้วครับ
ใช่
โอเคครับผม
มึงไม่ต้องถามเขาหรอกไอ้เหี้ยมันคือคนที่ใช่ก็คือคนที่ใช่
กูถามให้ชัวร์ไง
เด็กแม่ขนาดเพื่อนมึงยังไม่เชื่อ ใจไวสัตว์ ถามตรงกูมีอะไรกูเคยโกหกมึงไหมไอ้เหี้ย มึงดูน่ะ มึงยืนรอมึงที่ข้างนานไอ้เหี้ยจำเขาไม่ได้ไอ้ขยะ
มารักจริง
เหี้ย
เชี่ย
ถามนั่นแหละถามนั่นแหละเหี้ยนอนอยู่นอนอยู่โรงพยาบาลพูดไม่หยุด
มึงโทรหาจินทำไมวะ
เหี้ยคุณ กูตัวจริงไหมตัวจริงไหม
เธอเธอ
ผมบอกให้พี่เหินตาม
กูไม่ให้พูดกูบอกว่าไม่ให้พูดกับมึง ถ้ามันเป็นความรู้สึกจริงๆมึงก็ต้องรู้ว่า ว่าทำไมจินไม่พูด
ทำไมอ่ะพี่ใช้ดมกลิ่นกันเหรอพี่ถึงรู้จริงคนไหน
คนเหี้ยอะไรมองเสื้อจำได้ สวัสดีครับ
ครับ
ครับแม่
ไม่พูดจินไหนพูด ถ้ามึงพูดเดี๋ยวมึงโดนกูแทงแน่
มึงให้มึงให้ใครสืบเนี่ย
พี่ซักพี่ซักให้เขาไปดูที่อู่แล้ว
เจ๊คิดว่าไง
ถ้าเหลี่ยมเข้าไปเข้าไปเป็นเวรนะกูจะกระทืบยาวๆเลย
บอกว่า
มาส่งข้าว
มันจำจิน มันจำเพราะเสื้อ
ฉันค่ะฉันค่ะเอาเอาสเต็กสองค่ะ
กระเป๋า
เลขแปดสี่สี่
ครับแปดเจ็ดหกครับ
เท่าไหร่คะ
พันห้าร้อยห้าสิบครับ ครับ
ไม่มี
ไม่มีหรอ
ใช่แต่วันเหมือนวันก่อนสองวันก่อนเขามาถามหาพี่บังอยู่นะ
มึงคิดว่าไงมึงจะทำไงอ่ะมึงทำไง
ใช่เขามาถามหาที่นี่
เธอเธอเธอ
ห้ามพูดไอ้จินห้ามพูดกับมัน
เออไม่ได้ขับจุดไหน
ขอโทษ
ที่เจอเคยเจอตัวเลย
ขอโทษเรื่องอะไร
พี่คุณอยากรู้
เรื่องอะไร
คุณอยากรู้ไหมก็ลองโทรหาดิตัวจริงว่าลองโทรหา
ไม่ไม่
มันโทรแล้ว
ไม่โทรมันมึงรับแล้วมึงก็ห้ามพูด แบบเมื่อกี้ที่กูบอกมึงอะว่ามึงรับได้อย่างเดียวแต่มึงห้ามพูด
ไอจอนเอาโทรศัพท์คืนแล้วเหรอ
ก็ให้ไปแล้ว
ขอโทษขอโทษครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยว่าคุยกับใครจำหน้าใครไม่ได้เลยอ่ะ
บางมันบอกว่ามันไม่จำหน้ามันจำเสื้อที่เขาใส่
ไม่แล้วจำหน้าได้แต่รอบ
หรือหรือว่าใช้สเต็ปเรียกหนูหนูหนูแต่จำชื่อใครไม่ได้อย่างเงี้ยบอก
จำจำชื่อไม่ได้นี่จำชื่อได้จำหน้าไม่ได้
ไม่ไม่ใช่เมื่อวานเจอไม่ใช่ชุดนี้ไง
แล้วมันเปลี่ยนไม่ได้วะ
ทีมึงยังเปลี่ยนชุดเลยทำไมเขาจะเปลี่ยนไม่ได้อะ
คุณคุณขอโทษฮัลโหล
หนูตัวใหญ่จังวะเฮียเรียกหนูหนู
ทำไงดีอ่ะ
บางบางเขาออกเขาออกเวรมากี่วันแล้ว
แพท
โอ้ยนานแล้วสามสี่วันแล้ว
ไอ้
อันนี้มีปัญหากับบังเหรอครับ
ใช่
ทำไงดีอ่ะ
เดี๋ยวกูบอกให้มันพูดให้มึงเอาแสนหนึ่ง
ฮะ
มึงเอาแสนหนึ่งเดี๋ยวกูบอกให้มันพูด
โอ้แสนนึงเลยเหรอ
สองหมื่นเนี่ย ไม่ดีกว่าเอางี้ดีกว่า คือตอนนี้กูกับไอ้บังกดกันอยู่ มึงไปดูมาว่ามันอะ ไปตอแหลกับใครมาหรือเปล่า
โอ้เพื่อนกูไม่ตอแหลอยู่แล้ว
แต่ที่กูโกรธมันเพราะว่ามันมีรูปหลุด